คนถูกหลอกเข้าสู่วงการบันเทิงและเสียเงินเป็นล้านล้านล้าน ครับสวัสดีครับพบกับอุบิยะนะครับ
สวัสดีครับพบกับชาไทยครับ
กับรายการ
อุ๊บ
มาดิวะ
มาดิวะ
<laughs> มาดิวะ
ต้องเสียงใหญ่ๆเพื่อพี่อุ๊บครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
โอ้โหวันนี้ต้อนรับ ปีใหม่สองห้าหกหกของเรานะกับผลิตภัณฑ์น้องใหม่ในเครือพูนสตาร์ของเรานะครับนี่และต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ทั้งสองชิ้นนี้ที่ทำให้เรามีคลิปดีๆรายการของเรานี้นะครับนี่แน่ตัวแรกคือไบโอพูลเอจีอะมิโนพาวเดอร์นะครับเป็นอาหารเสริมต้านแก่แก่แล้วอย่าแก่เลยหกสิบสามปีเห็นไหมยังแต่งตึงดึงดังดึงดังเลย
ครับ ครับผม อันนี้คือมีเคล็ดลับอะไรบ้างครับคือไปฉีดไปจิ้มไปอะไรบ้างครับ
ไม่ค่ะสวยใสธรรมชาติและตัวนี้ค่ะ
ไม่
<laughs> ไบโอพูลเอจีอะมิโนพาวเดอร์ช่วยอุบได้ค่ะที่สำคัญนะครับมันมีเทสตรา เอช โอ ดี สารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าเมลอนฝรั่งเศสสองเท่าและที่สำคัญนะครับมีแอลคาโนซีนสารต้านแก่อีกด้วย
อืมเป็นการชะลอความแก่ของพี่อุ๊บเลยนะครับเนี่ย
อืม จริงค่ะนะแล้วก็ พกพาง่ายทานสะดวกกลิ่นหอมส้มยูสุ
ก็คือเอาง่ายคือถ้าถ้าเรากินอ่าเขาเรียกอะไรนะเมลอนใช่ไหมเป็นสองลูกเลยสองเท่าก็คือหนักมากเลยนะแต่ว่าอันนี้คือ
<laughs> อืม เอออยู่ในนี้เลยค่ะที่ที่สำคัญ
พกพาง่าย
หนึ่งวันต่อหนึ่งซองกับน้ำเย็นห้ามกับน้ำร้อนเพราะว่าน้ำร้อนไม่ได้นะคะ
อืม ไม่ได้
เดี๋ยวไอ้คุณสมบัติประสิทธิภาพมันก็จะหายไปกับน้ำร้อนหมดเลยนะครับที่นะติดต่อได้ที่นักธุรกิจพูนสตาร์ทั่วประเทศไทย
มันจะลดลง ครับ ครับ ครับเจอุ๊บครับนี่ครับ
อะไรคะ
Pantene Complex Powder ครับก็คือเป็นอาหารเสริมจากพืชที่มีโปรตีนแล้วก็เขาเรียกว่าคุมความหิว
อืม
ให้เราไม่หิวแล้วก็หนึ่ง น้ำหนักลด
หืม
ตื่นมาผิวไม่โทรม
เหรอ
มีกล้ามเนื้อ
อืม
อ่าสำหรับคนที่ทำ ไอ เอฟ นะครับกินก่อนแล้วค่อยออกกำลังกายก็คือมันการเป็นการอย่างหนึ่งที่ว่าทำให้อ่าพี่อุ๊บเนี่ย หิวน้อยลงก็หนึ่งวันก็หนึ่งซองครับน้ำน้ำเย็นครับพี่อุ๊บครับเพราะว่าถ้าเป็นน้ำร้อน
เออ ชงกับน้ำอะไร อ๋อห้ามห้ามน้ำร้อนไม่ได้เนาะ
คุณค่าของเรามันจะลดลงเหมือนของผลิตภัณฑ์นี้เลยครับ
ใช่ฮะ และติดต่อสั่งซื้อได้ที่ไหนที่พูนสตาร์
ครับ
ทั่วประเทศไทยเช่นเดียวกับไบโอพูลเอจีอะมิโนพาวเดอร์ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับวันนี้พี่อุ๊บมีเรื่องอะไรให้มาอัปเดตหรือว่ามาเล่าในกระแสวงการบันเทิงบ้างครับเนี่ย
ก็เป็นเรื่องราวใกล้ตัวนะฮะเกี่ยวกับวงการบันเทิงตอนนี้มันก็มีกระแสดราม่าร้อนอีกแล้วว่าคนถูกหลอกเข้าสู่วงการบันเทิงและเสียเงินเป็นล้านล้านล้านฉันก็เลยบอกว่าโอ้ตายทำไมเรื่องแบบนี้มันไม่มีวันจบสิ้นมันเกิดขึ้นเสมอเลยนะฮะแล้วโดยเฉพาะมันเป็นอะไรอะเรื่องของพวกสิบแปดมงกุฎ ที่อยากจะได้เงินของชาวบ้าน
ครับ
เหลือบไอ้เหลือบทั้งหลายมันก็ไม่หมดไปจากวงการบันเทิง
ถ้าพี่อุ๊บพูดแบบนี้คือคนที่อยากเป็นดารานี่ก็คือเข้ายากดิพี่อุ๊บเขาก็กลัวดิ
ไม่ยากแต่มันต้องเข้าให้ถูกทางให้ถูกจังหวะไม่ใช่ อยากจะเป็นดาราจนตัวสั่นแล้วเสียเงินเสียทองบางคนนะฉันก็สงสัยว่าฉันก็เตือนแล้วนะนี่ต้องระวังระวังนะลูกศิษย์เราอะตัวดีเลยเออมาเรียนจริงๆฉันเปิดโรงเรียนสอนก็มากัน
ครับ
สามสิบสี่สิบ คนบางคนก็บอกว่าที่สำคัญคือเราต้องการให้ความรู้เด็กแล้วก็ให้ในสิ่งที่ดีและที่สำคัญคือ save save เรื่องค่าใช้จ่ายและ
อืม
สอนให้รู้จัก คนในวงการบันเทิงมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีสิบแปดมงกุฎมันก็เคยจ้องจ้องจ้องที่จะเอาหลอกเงินพ่อแม่เด็ก
ครับ ถ้าพูดจริงๆการเข้าวงการบันเทิงเนี่ยต้องใช้เงินเยอะไหมหรือว่า
ไม่เยอะก็
หรือว่ายังไงครับ
จริงๆมันไม่จำเป็นใช้เงินเงินเยอะหรอกนะฮะมันอยู่ที่ ความสามารถของเด็กด้วยอยู่ที่เด็กคนนั้นพ่อแม่เด็กคนนั้นจะไปเจอใครเป็นคนที่นำเข้าสู่การบันเทิงอันนี้ไอ้พวกโมเดลลิ่งสิบแปดมงกุฎมันมีมานานแล้วนะมันก็จะแอบอ้างคือเดี๋ยวนี้การที่บางคนมันทำเพราะว่าสนองตัณหาตัวเองทำเพราะว่าอยากโก้อยากเด่นอยากมีเด็กอยากมี power อยากมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงนะฮะแค่กล้องตัวหนึ่งมันก็เดินตามห้างไปเจอเด็กหน้าตาดี
อืม แล้วพวกแบบนี้เขาจะเข้าหาวิธีการเข้าหาของเขาจะเป็นในลักษณะไหนครับ
มันก็ติดต่อเลยบางทีมันเดี๋ยวนี้มันมาติดต่อแฝงใน Facebook ก็จะติดต่อเด็กไปบอกว่าอ่ะไป cast หนังมันมีบริษัทหนึ่งอยู่ใกล้ๆไม่ไกลไม่ไกลแถวนี้นะก็จะ
อืม
inbox ไปหาผู้ปกครองเด็กทุกคนเลยบอกว่าจะพาไป
ก็คือ inbox ไปหาส่วนตัวเลย
cast หนัง พ่อแม่เด็กก็ตื่นเต้นดีใจกันเลยหารู้ไหมนะหายนะมาเยือนเพราะว่ามีคนมาบอกว่าเนี่ยอยู่กับบริษัทเนี้ยเสียบางคนห้าแสนบางคนเจ็ดแสนบางคนเป็นล้านไม่ได้เลยต้อง
ดีใจ ทำไมมันเสียเยอะขนาดนั้น
มันก็จะหลอกว่าอ่ามาเรียนคือพอไป cast เสร็จมันเล่นไม่ได้ก็ต้องเรียนการแสดงนะค่าการแสดงเรียนการแสดง สามหมื่น คิวบูหนึ่งหมื่นค่าสปอนเซอร์ที่จะมาเป็นทุนในการสร้างหนังของบริษัทมันเออฉันก็งงว่าเออสปอนเซอร์คนละแสนละแสนแม่ต้องขายที่ขายนากู้สิ้นกู้
อืม
อ่าทรัพย์สินเงินทองมาให้ ให้ให้ลูก
ทางบ้านถ้าเอ้ยนี่พี่อุ๊บ
แล้วแล้วแล้วเขาก็เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มันก็พาเด็กมาอยู่ที่บริษัทแล้วก็พาไปเที่ยวไปน้ำตกไปล่องแพแล้วก็เอาดาราตลกมาคนแล้วก็ไปถ่ายมีกล้องมาถ่ายเถยก็คือ ล้างสมองเด็กทำให้เด็กรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินอีนี้เด็กก็ติดใจก็บอกแม่โอนแม่ก็หาเงินหาเงินมาปรากฏว่าเป็นปีปีปีไปแล้วลูกก็ไม่มีอะไรลูกก็โตขึ้นหมดเสียเงินไปห้าแสนเจ็ดแสนเนี่ยลูก แม่เด็กโทรมาหาฉันก็เลยบอกไม่เอาแล้วเอาเอามาเรียนครูดีกว่าตรงนี้คือ มันดับความฝันเด็กแล้วมันเยอะมากไอ้พวกนี้มันมันตั้งใจทำมันทำเป็นขบวนการเปิดบริษัทใหญ่โตเลยนะแล้วก็แล้วคนที่สอนก็ไม่ใช่คนดัง
ก็ก็เห็นบอกว่า ก็เห็นบอกว่าเปิดเป็นแบบเป็นบ้านพัก
ใช่